ครับผมวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการค้นหา keyword นะครับที่ เราสนใจนะครับ แบบ real time นะครับ เรียกว่าเป็น hot นะครับ hot search Google Trend นะครับก็คือ เป็นการค้นหานะครับคำที่เขานะครับกำลังค้นหากัน ในณเวลานี้นะครับก็คือ search เข้าไปใน Google นะครับว่า Google Trend Real Time นะครับแบบนี้นะครับก็จะเจอ ลิงก์นะครับ Hot Search นะครับตัวนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ มาครับเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอ keyword นะครับที่ เขากำลังค้นหากันนะครับในตอนนี้เวลานี้นะครับ ตอนนี้ก็มีคำค้นหาอะไรบ้าง มีบอลไทยวันนี้ หวยออก บทสวดมนต์นะครับ กรุงเทพ มหานคร หวย 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ส่วนใหญ่วันนี้ก็จะค้นหาคำว่าหวยนะครับเนาะ ก็เราสามารถหยิบ keyword เหล่านี้นะครับไปทำ คอนเทนต์นะครับ ไปทำคอนเทนต์ ที่เกี่ยวกับช่องของเราเกี่ยวกับ เว็บไซต์ของเราได้นะครับก็เป็น keyword นะครับ keyword realtime นะครับ จาก Google Trend นะครับก็สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ บทสวดมนต์คนค้นหาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยบทสวดมนต์ บทสวดมนต์ แสดงว่า คนไทยนี่ก็ธรรมะเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าหวยกับบอลเนี่ยครับเยอะมากเลยครับ ใครที่ทำเว็บหวยเว็บบอลนะครับ เรื่องของผลบอลเรื่องของ ประกาศเรื่องหวย ก็ ถือว่าเป็น keyword ที่แข็งแรง แล้วก็การแข่งขันสูงนะครับ มาดริด ก็ลองหยิบไปใช้กันดูนะครับ หยิบไปใช้กันดู search คำว่า Google Trend Real Time นะครับ คลิกที่ลิงก์นี้นะฮะ ก็จะเจอกับ Hot Trend นะครับ การค้นหาที่มาแรง นะครับในตอนนี้เวลานี้ในวันนี้นะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ วิธีการค้นหา keyword นะครับ real time นะครับผม สวัสดีครับ